เข็มที่ 2อีฉีดอะไร
ซิก้าครับ
เอสตาไม่ใช่ซิก้าครับเอสตา
เฮต้าครับต้า
มานะเข็มที่ 2เป็นไงบ้างครับคุณหนุ่ยครับ หลังจาก
อ๋อสบายดีครับอ๋อยังรอดครับ
ยังรอดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เข็มที่ 2เป็นไงบ้างครับผม
โอ้พยาบาลฉีดมือนิ่มนิ่ม
มือแทบจะไม่เก็บเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าฉีดตอนไหน
ไม่รู้เรื่องเลยได้ฉีดเสร็จแล้ว
พอมองดูแต่ไฟหน้าพยาบาลอยู่
ครับ
ครับพยาบาลสวย
อ๋อ ก็เป็นบรรยากาศการที่มาฉีดวัคซีนเข็มที่ 2นะครับของ ทางวัดกลางสวนนะครับตอนนี้ก็ พระเดชพระคุณท่านหลวงพี่หลวงพ่อนะครับก็มา ซักประวัตินะครับอีกสักครู่ก็จะเข้าไปฉีดนะครับนะ ตอนนี้ท่านก็นั่งรออยู่นะครับคุณหมอกำลังเตรียมนะครับนะ
ไพโรจน์ เนตรสว่างครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับฉีดเข็มแรกไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
เข็มแรกก็รู้สึกเวียนหัววันสองวันไม่มาก
อ๋อ แล้ววันนี้มาฉีด
วันนี้มาฉีดเข็มสองเป็น
เป็นของ
ซีโนแวคเอ้ยเป็น
เอสตาใช่ไหมครับ
แอสตราเซเนกา
ต้นฉีดแล้วเจ็บไหม เฉยๆเนาะ มือเบาๆเนาะมือเบาๆครับ ครับ <laughs> ครับโอเคครับครับ ครับ ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ปกติ
ปกติ
ไม่มีอะไร
เหรอ ต่างจากเข็มแรกยังไงบ้างครับตรงนี้
ก็ เข็มพอเวลาตอนฉีดอ่ะไม่รู้สึกนะ
เข็ม มือเบามากนะคุณหมอเนาะเบามากครับ
เบาเบาแบบเหมือนไม่รู้สึกว่าโดนฉีด
ครับ
แต่พอออกมาสักพักมานั่งพักมันก็จะมีแบบ มันปวดปวดหน่อยๆแต่มันไม่เยอะนะ
ครับ ครับ
แบบปกติอ่ะที่เวลาโดนเข็ม
ครับ ครับ แล้วเข็มแรกก็คือซีโนแวคเนาะ
ซิโนแวค
เข็ม 2ก็สมัครใจฉีด
แอคต้า
เอสตานะครับโอ้ ครับ นมัสการพระคุณเจ้าครับ หลังจากฉีดเข็มที่ 2แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณเจ้าครับ
ก็ สบายดีไม่มีอะไรเป็นปกติดีทุกอย่าง
ต้องขอขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลเนาะที่เขาอำนวยความสะดวกให้กับ
ใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าไว
ประชาชนและก็ทางวัดกลางสวนด้วยนะครับผม
ไวที่สุดเลยทั้งพระทั้งโยม
ครับ ทั้งพระทั้งโยมนะครับรวดเร็วนะครับนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับนะก็ได้มาฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับนะ
ออกรู้สึกว่าออกมาเต็มที่ ใช่มันเรื่องดีแล้ว
ท่านพระครูอยากจะฝากให้กับประชาชนทั่วไป
เราต้องปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้
ครับผม
อย่าไปยุ่งเกี่ยวจะไปตกใจวิตกกังวลกับมัน
ครับ ก็คือถ้าง่ายๆก็คือมันเป็นธรรมดานะท่านพระครูนะครับคือเป็น
เป็นธรรมดาของไอ้นั่นโลกเขา
ธรรมดาของ
ก็เราก็ต้องว่า
โลกเรานะครับเราต้องปรับตัวเหมือนกับท่านพระครูบอกนะครับเราต้องปรับตัว
ใช่ ต้องให้อยู่กับมันให้ได้
อยู่กับมันให้ได้นะครับนะ
ถ้าอยู่ไม่ได้ก็โอเคไปเที่ยวหรือเปลี่ยนบ้านใหม่ตามธรรมดา
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นคำที่ท่านพระครูได้แนะนำนะครับเพราะว่า อยากให้ประชาชนทั่วไปให้อยู่กับ สิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับนะอย่าไปวิตกมันมากนะครับนะเพราะส่วนใหญ่คนก็จะวิตกกังวลกันมาก
ทุกมาครับ วิตกนะฮะใช่
นะครับ
ข่าวการเสพข่าวเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
บางอย่างจะไปเสพมาก
ครับ
เสพแล้วก็ต้องคิดพิจารณาถ้าเราไม่ถึงข่าวแต่ว่ามันเหตุจำเป็นอายุเรามาก
ครับ
หรือกำลังเราไม่พออย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับกับมันถ้าเราว่าไม่มั่นใจเราก็ยังไม่ต้องฉีดก็ได้ต้องรอไปหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วฉีดไปเถอะ ไม่เป็นไรอ่ะ
แต่ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะท่านพระครูเนาะนะครับ
ก็มันเป็นในนั้นเป็นธรรมดา
นะ นี่คือเป็นคำแนะนำของท่านพระครู
คือเราต้องช่วยเราด้วยช่วยเขาด้วย
ครับ
ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วมันก็เลิกกันทุกอย่าง
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ท่านพระครูได้ให้คำแนะนำนะครับเราก็ควรจะอย่าเป็นภาระของคนอื่นนะครับพยายามช่วยตัวเองอยู่กับบ้านล้างไม้ล้างมือ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับนะก็คือเป็นสิ่งที่ดีก็ขอฝากนะครับท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณโบ้หน่อยครับนะหลังจากฉีดเข็มแรกและเข็มที่2เป็นไงบ้างครับคุณโบ้
สบายดีครับ
ก็คือ เข็มแรกเนี่ยมีอาการอะไรไหมครับหลังจากฉีดไป
เฉยเฉย
ไม่มีนะไม่มีส่วนเข็มที่2นะครับ
เฉย
เมื่อกี้ก็คือไม่เจ็บเลยเนาะ
ๆมดกัด
เหมือนมดกัดเลยนะครับ เข็มแรกฉีดซีโนแวคเข็มที่ 2ก็คือ
ของจีน อังกฤษ
เอสตา
เอสตาอังกฤษ
ท่านผู้ชมครับก็มาถึงคุณหนุ่ยนะครับเดี๋ยวให้คุณหนุ่ยสัมภาษณ์นะเข็มที่2เป็นไงบ้างครับคุณหนุ่ยครับ หลังจาก
อ๋อสบายดีครับอ๋อยังรอดครับ
ยังรอดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้นี่โอ้โห
ยังรอดครับ
ยังรอดเดี๋ยว
ครับผม
โอ้ย
นึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ
เจ็บไหมเจ็บไหมคุณหนุ่ย
ไม่เจ็บครับผมไม่เจ็บครับ
ไม่
สู้สู้ครับ
สู้ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บครับ
นี่ก็คือศิษยานุศิษย์วัดกลางสวนนะครับนะ
อ่าครับผมสู้สู้ครับ
ถึงจะแม้จะร่างกายผายผอมแต่ว่าแข็งแรง
แข็งแรงก็ดีครับ
เข็มที่2อีฉีดอะไร
ซิก้าครับ
เอตตาไม่ใช่ซิก้าครับเอตตา
<laughs> เฮตต้าครับต้า
ชายมาฉีดเข็มที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เข็มที่สองครับพี่
เข็มที่2 เข็มแรกรู้สึกมีอาการอะไรไหมครับคุณชาย
ครับ ไม่มีครับไม่เป็นอะไรครับเข็มของก็ไม่มีอาการนะ
ไม่มีอาการเลย อ๋อก็คือสบายเลยเข็มที่2 เจ็บไหมเข็มที่2
ครับ สบายดีครับ ไม่เจ็บเลยครับ
จิ๊ดจิ๊ดไหม
จิ๊ดมดกัด
เหมือนมดกัดเลยโอ้โหถ้างั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับสมชายยังฉีดได้นะครับไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ ครับ
นี่นะครับพี่ต้นนะเข็มแรก
สู้สู้
ครับ
สู้ๆ
ไม่สู้แล้วก็ทับ
ถามพี่ต้นเข็มที่2เป็นไงบ้างอะสัมภาษณ์หน่อย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรอย่าไปเชื่อคนมากนะพี่ต้น
อย่าเชื่อคนอื่นแล้วทำให้ใจเราฝ่อ
เราต้อง ฉีดด้วยตัวเอง
ต้องฉีดด้วยตัวเอง
นะครับรู้สึกว่าที่ฉีดมาเหมือนมดกัดเลย
เหมือนมดกัดไม่มีอะไรยัง
นะครับ พี่ต้นเชิญชวนคน
เข็มแรกก็ปกติ
ครับ
เข็มสองนี่ต้องรอดูวันสองวัน
ครับเดี๋ยวตอน
น่าจะปกติ
น่าจะปกติเนาะ ครับนี่ก็พี่ต้นก็บอกว่าปกตินะครับนะก็คือ
ครับ อย่าฟังคนอื่นฟังคนอื่นแล้วทำให้ถอดใจ
อย่าฟังคนอื่นมาก ยิ่งมากความ
ยิ่งมากความแล้วถอดใจ
เราสมัครใจ
ใช่
ลงฉีดเลย
ฉีดเลย
เอสต้าเลยวันนี้ ครับผม
สบายดีสบายดีไม่มีปัญหาเลย
ครับ ต่างจากเข็มแรกยังไงบ้างครับคุณพี่ครับ
ก็พอเหมือนกันนะแต่ไม่มีอาการอะไรครับผม
เหมือนกันเลยนะ ไม่มีอาการนะครับนะอันนี้เป็นตัวยาเอสตาเนาะ
แอสตรา
เอสตาซึ่งเป็นเชื้อเป็นเห็นคุณหมอบอกเนาะเชื้อเป็นครับ
เชื้อเป็น มาฉีดเถอะครับช่วยตัวเองด้วยแล้วช่วยสังคมด้วย
ครับไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องไปฟังข่าวเขามากไป
ไม่ต้องไปเชื่อใคร มาเลยมาเลย ช่วยชาติช่วยสังคมด้วย
ครับ ครับ ครับนะ
ช่วยตัวเองด้วย
ครับ
สบายใจ
มาฉีดแล้วก็สบายใจเนาะจะได้
สบายใจขึ้นครับครับผม
ครับผม
ครับ
ชื่อนายพิลาบกังวาน
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่วัดกลางสวน
วันนี้ก็คือมาฉีดวัคซีนเข็มที่
วันนี้ก็มาฉีดวัคซีนเข็มที่ 2
ก็ เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างเข็มที่สอง
ก็ ไม่เป็นไรครับเฉย
ไม่เป็นไรบ้าง ในฐานะ
มันก็ดีเหมือนกัน
ครับ ในฐานะที่พี่ลาบ เป็นสัปเหร่อใช่ไหมครับผม ที่ผ่านการ ฌาปนกิจมาเยอะๆเนี่ยครับนะ
ผ่านมาเยอะแล้ว
อยากจะให้ประชาชนทั่วไประมัดระวังไงบ้างครับผม
ก็ระมัดระวัง หลบหลีกห่างของโรคโควิดอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด แล้วไปไหนมาไหนต้องสวมแมสด้วย ป้องกันตัวเอง
ครับ
แล้วก็ล้างมือตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ เป็นเจ้าหน้าที่วัดอยู่กลางสวนวัดกลางสวนนี่แหละครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ถามมาแล้วครับ5 ศพโควิด
มีคนที่เสียชีวิตเพราะโควิดมาฌาปนกิจเยอะไหมครับพี่ลาบ โอ้โห
5 ศพ
พี่ลาบเผาไปแล้ว5 ศพแล้วตอนนี้
เผาไปแล้ว5 ศพ
นะครับก็คืออย่าประมาทเนาะ
ครับผมไม่
ก็คือป้องกันตัวเองดีๆ
แค่โยงสายสิญจน์มาที่ศาลา แค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับก็ จากการที่เผาศพในโควิดเนี่ยส่วนใหญ่จะ มีญาติพี่น้องมาเยอะไหม มีคนมาไง
มาแค่2 คน
อ๋อท่านผู้ชมครับนี่คือประสบการณ์จริงจากท่านที่เป็นผู้ที่เป็นคนเผาศพนะครับก็คือเป็นสัปเหร่อนั่นเองนะครับเนี่ย จะสังเกตว่าในการฌาปนกิจของโควิดเนี่ยครับนะ จะไม่มีผู้คนมานะครับนะก็อยากจะเป็นการเตือนให้ทุกคนระมัดระวังนะครับอย่าประมาทกับชีวิตตรงนี้นะครับนะ
ใช่ครับครับผม ครับ
ครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นการฉีด วัคซีนครั้งที่2นะครับนะเข็มแรกพี่พัฒน์รู้สึกไงบ้าง พี่พัฒน์นะ เข็มแรกก็คือไม่มีอาการเลยใช่ไหม แล้วเข็มที่2นะเป็นไงบ้างพี่พัฒน์นี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่ดูผู้ท่านผู้ชมครับฉีดแล้วนะครับเรียบร้อยเข็มที่2ตอนนี้กำลังนั่งรอดูอาการอยู่นะรอดูอาการอยู่นะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติเฉยๆเลยไม่มีอะไรนะครับนะอย่ากลัวนะ
อ๋อผม
ครับ
นายยอดครับ
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของร้านยอดชา
ร้านยอดชากลางซอยนะครับวันนี้ก็เป็นศิษยานุศิษย์วัดกลางสวนท่านหนึ่งนะครับที่มาฉีดวัคซีนนะครับนะ
ครับ วันนี้มาฉีดแอสตรา
แอสตราครับ
เข็มที่ 2 มิกเลย
เข็ม 2 เข็มแรกเป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างเข็ม
เข็มแรก หิวข้าวกับง่วงนอน
อ้าว เอ๊ะเกี่ยวกับวัคซีนหรือเปล่านี่
เกี่ยวมากเลยง่วงนอนมาก
เหรอ ครับก็คือเข็มแรกก็คือถ้าดูแล้วไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ
มีอาการหิวข้าวง่วงนอนสองอย่าง
อันนั้นไม่ใช่อาการฉีดวัคซีนนะครับนะ
มันเกิดจากการฉีดวัคซีนครับเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวมาตอนเช้า
อ๋อ อ๋อไม่ได้กินข้าวมา โอเคโอเค
แล้ว
โอเค
อาการง่วงนอนเกิดจากการฉีดครับ
ครับ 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 แล้วเข็มที่สองเป็นไงไหมครับผม
โอ้พยาบาลฉีดมือนิ่มนิ่ม
มือแทบจะไม่เก็บเลยเนาะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าฉีดตอนไหนเพราะมองดูแต่ไฟหน้าพยาบาลอยู่
ไม่รู้เรื่องเลยได้ฉีดเสร็จแล้ว ครับ
ครับพยาบาลสวย
อ๋อ แล้วอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าบางท่านก็กลัวฉีดวัคซีนอยู่
โอ้ยมาฉีดแล้วครับดีกว่าไม่ได้ฉีดครับ มีเลือกสองทางครับ
กลัวโควิด นะกลัวโควิดอย่า
ระหว่างรอดกับ ไม่รอดครับมีอยู่สองอย่างถ้าฉีดแล้วคุณรอด
กับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ฉีดแล้วคุณก็อาจจะไม่รอด
ครับ
ครับ
ครับในฐานะที่คนอยู่วัดใช่ไหมครับ
ในฐานะที่คนอยู่วัดเกิดก็ตาย
ครับ
เกิดมาก็ต้องตาย
ครับ
สุดท้ายก็ต้องตาย
ครับ
ยังน้อยยังอยาก ฉีดแล้วยังมีชีวิตต่อดูลูกดูหลาน
โอเค ได้
ดูใครต่อใครได้นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าอยากจะสบายก็ไม่ต้องฉีดครับนอนให้สบายเลย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอนะโรงเรียน รัฐเวชนะครับนะก็จะมาสัมภาษณ์หลังจากฉีดวัคซีนเข็มที่1และเข็มที่2จะเป็นยังไงบ้างครับคุณครูอครับนะครับลอง
สวัสดีค่ะนะคะ
ครับ
ชื่อคุณครูละออทาไวเป็นครูโรงเรียนณัฐเวชค่ะ
ครับ
วันนี้มาฉีดเข็ม2วันนี้ขอลองแอสตราค่ะ
ครับเข็มแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับครูอครับ
ไม่มีผลอะไรนะคะ ก็เป็นปกติดี
ไม่ ครับไม่มีผลเลยก็คือหมายถึงว่าไม่เจ็บไม่มีอาการข้างเคียงเลย
ไม่เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนฉีดคุณหมอก็ฉีดเบามือมากเลยค่ะ
ก็คือสบายสบายเนาะ ครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ชมก็อย่ากลัวนะครับเนาะ ให้มาฉีดได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวรอดูผลนี้นะคะว่าน่ากลัวไหมแต่คงไม่น่ากลัวนะคะมีคนผ่านมาแล้ว
ครับ เดี๋ยวให้ครูอ เชิญชวนผู้ชมหน่อยครับว่ามาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาฉีด แต่เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ย พร้อมที่จะฉีดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากำลัง
ครับ ครับ
รอคิวของวัคซีนกันด้วยนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าเข็ม1ก็ผ่านไปด้วยดี เข็ม2 ก็น่าจะผ่านไปด้วยดีเหมือนกันค่ะประเทศไทยเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ ครับโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณครูมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ ของสถาบันราชประชาสมาสัยทุกท่านนะครับที่ได้ให้บริการ และให้การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ที่มารับ การฉีดวัคซีนในวันนี้ด้วยความรักด้วยความห่วงใย ขอขอบพระคุณมากนะครับ